มีอำนาจเนี่ย กรรมวิธีของพระนางบูเช็คเทียนคืออะไร คือใช้คนเก่ง ตัวเองไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะใช้คนเก่งเพราะหญิงบ้านนอกไร้เดียงสานะไม่มีความรู้เรื่องการเมืองเลยแต่รู้จักวิธีใช้คนเก่ง ใช้คนเก่งคนที่หนึ่งก็เป็นศิษย์ในสำนักขงจื๊อ
ครับ
เป็นฝ่ายบุญที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง
รอบรู้ครับ
การวางแผนรอบรู้ในวิชาการ
ครับ
ใช้คนที่สองเป็นมือสังหารเป็นฝ่ายบู๊ที่มือฉกาจมากเลย และใช้คนที่สามเนี่ย ก็เป็นฝ่ายบู๊ที่มือฉกาจมาก ทุกคนที่พระนางบูเซ็กเทียนใช้เนี่ยเอามาเป็นกิ๊กหมดเลย
ครับ
ว5กันหมดเลย
ว5 Four Seasons หมดเลย
ว 5ไม่ใช่ไม่เกี่ยววโซซันดิ
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
วนี่ว5ในสมัยพระนางบูเซ็กเทียนไม่ได้ว่าแหมอาจารย์ได้เลิกชักเรือให้ใบเสียหมด
อ๋ออ๋อครับ ครับ <laughs> ขออภัยฮะ
ก็ว5กันทุกคน
ครับ
และทุกคนก็หลงไหลพระนางบูเซ็กเทียนยอมตายเป็นทาส
ครับ
พฤติกรรมวันนี้มันก็คล้ายๆกันอย่างนั้น ก็มีขบวนการเนี่ย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะไอ้บรรดาสิ่งเลวร้ายในบ้านเมืองในการปกครองเนี่ย
ครับ
มันมักจะประกอบด้วยสิ่งเรียกว่า Gang of Four เสมอ แผ่นดินจีนในสมัยปลายสมัยประธานเหมาชิบหายวายวอดจนทั้งปฏิวัติรัฐประหารนี่ก็มี Gang of Four
ครับ
ในสมัย
รัฐบาลสมัคร
รัฐบาลคุณสมัครก็มี
ครับชัดเจน
Gang of Four
ครับ
วันนี้มันก็มี Gang of Four อีกแล้ว
ครับ
ซึ่งประหลาดไหมล่ะครับ และ Gang of Four เนี่ยเวลาพระเขาสวดศพเนี่ยสวดบังสกุลมาติกาเนี่ย
สี่คนหามสามคนแห่
ก็ ได้แหละก็ Gang of Four เหมือนกันไม่ใช่
ใช่ครับสี่คนหามสามคนแห่
ก็สวด นั่นแหละสวดมาติกาบังสกุลนั่นนะพวกนี้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็บังเกิดขึ้นแบบนี้ แต่ว่ามันนุ่มนวลแนบเนียน และทรงพลังกว่า
ครับ
วันนี้เรื่องราวหลายเรื่อง ที่นักธุรกิจก็ดีนักวิ่งทั้งหลายไม่ว่าวิ่งเอาตำแหน่งวิ่งย้ายตำแหน่งวิ่งโครงการเนี่ยนะครับ ไปวิ่งเมืองนอกเนี่ยกลับมาเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้กลุ่มว่าราชการหลังม่านเนี่ยมันพอใจจะทำให้มันก็ทำ
ครับ
ไม่พอใจจะทำให้ก็ไม่ทำเลยมันก็เกิดงัดข้อกันขึ้น
ครับ
นอกจากนั้นในบรรดาวงศาคณาญาติที่วันนี้ได้ตั้งตัวเป็นลัทธิขุนศึกนะครับแบ่งค่ายดูแลกันแล้วก็ วิ่งโครงการกันต่างๆนานาเนี่ย ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นอันมาก คนแดนไกลจึงมาปักหลักอยู่ฮ่องกงหวังจะจัดการอันเนี้ยตะโกนก็แล้วตะคอกก็แล้วชี้แจงแล้วไอ้พวกนี้ไม่ฟัง
ครับ
นอกจากไม่ฟังเปล่านะมันยังรวบรวมไพร่พล ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่วันนี้ เข้ามาเป็นพวก
ครับ
บอกว่าถ้าพวกเราสามัคคีกันใครก็มาปรับพวกเราออกไม่ได้ แล้วถามว่าวันนี้คนป่ามันมีปืนแล้ว
ครับ
ไอ้พวกหิ้วกระเป๋านักการเมืองเก่าไอ้พวกนอมินีทั้งหลายเนี่ยพอมานั่งบริหารบ้านเมืองมา9 เดือนเนี่ยงบประมาณมันออกไปตั้งกี่ล้านล้านแล้วนะ
ครับ
ไม่ต้องมากแค่งบน้ำท่วม 350,000 ล้านเนี่ย ข่าวแว่วๆนินทากันนะครับว่าใช้จริงๆ150,000
ครับ
ล้านสูงสุดแล้ว ไอ้200,000 ล้านเอาไปแบ่งปันกันทั้งนั้นแหละวันนี้ไอ้พวกคนป่าที่มันเป็นคนหิ้วกระเป๋าหิ้วรองเท้าเนี่ยคนขับรถไอ้พวกเนี้ย หรือเพียงริ้วล้อบริวารที่มานั่งเนี่ยมันก็มีปืนขึ้นมามันก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนที่ไหนอีกแล้วมันก็เลยแบ่งเขตกันดูแลกันเองแล้ววันนี้เพราะอำนาจหน้าก็เกิดขบวนการว่าราชการหน้าม่าน
ครับ
ผสมกับว่าราชการหลังม่านขึ้นเพราะอำนาจใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้น เมื่อมันเกิดขึ้นมาอยู่ใกล้ๆตะคอกก็แล้วบอกก็แล้วสั่งก็แล้วมันย่อมไม่ยอมทำ ก็เลยต้องรีบเข้ามาจัดการให้ได้
ครับ
จึงต้องเดินหน้า ยื่นกฎหมายปรองดองนี้เข้ามา หวังว่าจะเข้ามาจัดการปัญหา และคนที่ถูกจัดการนะไม่ใช่ชาวบ้านพวกเราหรอก
ครับ
ไอ้พวกแก๊งว่าราชการหลังม่านและแก๊งว่าราชการหน้าม่านนี่แหละจะถูกจัดการไอ้พวกนี้ก็รู้เลยชิ่งหนีไม่ยอมเซ็นรับรองให้ไม่ยอมให้
ครับ
ก็เลยไอ้พวกที่ยื่นเนี่ยที่ไปวิ่งราวร่างกฎหมายมาจากนายสนอนี่แหละ ก็เลยมาทำกันเอง พอมาทำกันเองมันไม่รู้สายสนกลใน ก็เลยชิบหาย
ครับ
วันนี้ผมอยากจะบอกกล่าวพี่น้องประชาชนว่าไอ้ร่างกฎหมายปรองดองแห่งชาติที่ยื่นกัน3ฉบับ4ฉบับเนี่ยเจ๊งไม่เป็นท่าทุกฉบับเลยโมฆะเกลี้ยงเลยครับ
ครับ ผลกฎหมายขนาดนี้คือผลเป็นโมฆะ
เป็นโมฆะแน่นอน
ครับ
อาจารย์ไม่เลิกอาจจะสงสัย และพี่น้องประชาชนที่ฟังรายการชมรายการนี้อยู่ก็อาจจะสงสัยว่ามันเป็นโมฆะอย่างไร
ครับ
มันมีหลายเรื่อง จะจำแนกแจกแจงให้ ท่านทั้งหลายได้ทราบได้เข้าใจว่า ทำไมไอ้พวกนี้ก็เป็นอยู่ในสภามาตั้งนานนักกฎหมายก็มี ทำไมมันจึงจะเสนอกฎหมายที่เป็นโมฆะเข้าสภา
ครับ
ผมก็บอกแล้วไงครับว่ามันเป็นกฎหมายที่มันวิ่งราวเข้ามา จนวันนี้ไม่มีใครไปขอบใจนายสนอเทียนทองเลยแม้แต่สักคำเดียว ทุกคนแอบอ้างเป็นผลงานกันหมดเลย
ครับ
เหตุผลที่จะเป็นโมฆะประการแรกเนี่ย ก็คือตัวบิ๊กบังแหละ
ครับ
บิ๊กบังเนี่ยแกเป็นคน ปฏิวัติยึดอำนาจจากคุณทักษิณนะ
ครับ
ตอนยึดอำนาจนี่แหมแกแข็งขันขมีขมันเลยโอ้โห ประชาชนแซ่ซ้องสรรเสริญแกก็ประกาศด้วยความภาคภูมิใจในความสำเร็จ
ครับ ครับ
ในการยึดอำนาจคราวนั้น เอาเรื่องราวต่างๆมาอวดอ้างสรรพคุณว่าเป็นความสามารถหลักแหลม
ครับ
เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าลับลวงพรางขึ้น ลับคืออะไร
ครับ
ลับคือของลับหรือความลับหรือสิ่งที่ต้องปิดลับเพราะบอกใครไม่ได้เพราะเป็นการเรื่องประกอบกรรมทำชั่ว
ครับ
เพราะเรื่องดีๆเนี่ยเขามาโพลธนามาบอกกันได้มันเรื่องลับนี่มักจะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีอะ
ครับ
ลวงนะครับลวงก็คือหลอกลวงขี้ช่อตอแหลต้มตุ๋น ซึ่ง สุจริตชนหรือสาธุชนทั้งหลายนี่เขาไม่ทำหรอกมีแต่ไอ้พวกโจรอันธพาลทั้งนั้นที่ทำพลางนะครับพลางก็คือทำให้ไม่สนใจทำให้เบนความสนใจทำให้เห็นเป็นเรื่องอย่างอื่นรวมความว่าลับลวงพลางเนี่ยคือตำรับของ
ครับ
การกระทำกรรมชั่ว3ชนิด
ครับ
ซึ่งสุจริตชนสาธุชนเขาไม่ทำกันและบิ๊กบังก็ถือตำรานี้แหละครับมาใช้รับลวงพลาง
ครับ
แกเป็นคนปฏิวัติแล้วกล่าวหาคุณทักษิณเนี่ยรัฐบาลระบอบทักษิณรัฐบาลพรรคไทยรักไทยเนี่ย4ประการ 1เป็นพวกโกงชาติโกงแผ่นดินทุจริตมหาศาลเลยหนึ่งนะ
ประพฤติมิชอบ
ประพฤติมิชอบ
ครับ
2ทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมไทย
อย่างรุนแรง
อย่างรุนแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์
ครับ
3มีการบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์
บ่อยครั้ง
จ้วงจาบหยาบช้าล่วงละเมิดเป็นอาจิน
ครับ ครับ
4แทรกแซงก้าวล่วงก้าวก่ายครอบงำองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
จนทำให้คือแปรบ้านเมืองยับเยิน
ครับ
ว่าแล้วก็ยึดอำนาจเลยกล่าวหาเขาสาดเสียเทเสีย และวันนี้เป็นยังไง มายื่นกฎหมายปลองดองเนี่ย ตัวเองมายื่นกฎหมายเนื้อหาข้อหนึ่งในกฎหมายปลองดองนี่คือนิรโทษกรรมให้คนที่ยึดอำนาจในขณะนั้นก็คือนิรโทษให้บิ๊กบังด้วย
ตัวเอง
แค่นี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะบิ๊กบังมีส่วนได้เสียใช่ไหมครับ
เป็นผู้มีส่วนได้เสียครับใช่ครับครับ
อ้าว แล้วทหารคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อนด้วยมีแต่บิ๊กบังแกเดือดร้อนอะไรอยู่คนเดียวกับจริงแกไม่เดือดร้อนหรอก
ครับ
แกทำงานนี้แกก็ต้องยื่นอย่างนี้แหละแกไม่รู้ว่าเขาว่ายังไง
ครับ
แกไม่ได้ร่างกฎหมายนี้เองผมยืนยันได้เลย เพราะกฎหมายเนี่ยเนื้อหาอย่างเดียวกันกับที่นายสนอเอาไปให้คุณทักษิณนั่นแหละ
ครับ
เพราะอย่ามาอวดอ้างว่าร่างกฎหมายนี้นะครับเดี๋ยวเขาจับได้แล้วผมจะแฉให้ดู
ครับ
เพราะฉะนั้นประการแรกกฎหมายนี้เป็นโมฆะเพราะว่าไอ้คนยื่นเนี่ยมีส่วนได้เสีย
ได้เสียครับ
ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะบิ๊กบังเนี่ยมีส่วนได้เสีย ในฐานะเป็นผู้ยึดอำนาจและมานิรโทษกรรมให้กับตัวเอง
ครับ
นี่ความเป็นโมฆะประการที่หนึ่งของกฎหมายฉบับนี้ ยังมีอีก
ครับ
กฎหมายนี้มีวัตถุประสงค์ที่ซ่อนเร้นอยู่2ประการ
ครับ
การให้ยกเลิกคำสั่งคณะกรรมการคตส.ของคุณหญิงจารุวรรณของท่านนามยิ้มแย้มนี่แหละ ซึ่งพวกนี้คิดไม่เป็นหรอก เพราะเมื่อมีการยกเลิกคำสั่งคตส.และให้เพิกถอนผลทั้งหลายจากการนั้นมีคดีอยู่ก็ไม่ต้องผิดอะไรพวกนี้ ก็มีผลว่าสิ่งที่คตส.ได้ทำไว้ ที่ตกทอดไปถึงปปช.ที่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ดีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็ดี หรือไปที่ศาลอาญาอยู่ก็ดีอยู่ระหว่างปปช.อยู่ก็ดี รวมทั้งการยึดทรัพย์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ต้องยกเลิกเพิกถอนหมดเลย ก็ล้างคดีทั้งหมดให้คุณทักษิณ
ครับ
และยังต้องคืนเงิน 46,000 ล้านให้กับคุณทักษิณด้วย ซึ่งเงิน 46,000 ล้านนี่ก็คือเงินที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งให้ยึดไว้ตามพระราชตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อจะต้องคืนเงิน 46,000 ล้านให้ไปเนี่ย ไอ้กฎหมายนี้จึงเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
เมื่อเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินแล้วก็อยู่ภายใต้บังคับแห่งรัฐธรรมนูญว่าใครจะเสนอต่อรัฐสภามิได้
ครับ
เว้นแต่จะได้รับการรับรองจากนายกรัฐมนตรีเสียก่อน แต่นางยิ่งลักษณ์ไว้ทันเพ่นไปแล้ว เพ่นแปลวขึ้นหลังคาไปแล้ว
<laughs> ลอย
เรื่องอะไรจะไปเซ็นรับรองให้โง่
ลอยตัว ครับครับ
ก็รู้อยู่ว่าตัวเองจะถูกเขามาคิดบัญชีเช็คบิลอยู่เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายนี้เมื่อ ยื่นเข้าไปโดยที่นายกรัฐมนตรีไม่รับรองทั้งที่เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
ที่จะต้องเอาเงินจากคลังหลวงนะครับจากคลังแผ่นดินเนี่ยจากบัญชีเงินคงคลังเนี่ยจะต้องเอาไปใช้หนี้ให้คุณทักไปคืนให้คุณทักษิณเนี่ยตั้ง 46,000 ล้าน
ครับ
เมื่อนายกรัฐมนตรีไม่รับรองก็เป็นโมฆะขัดรัฐธรรมนูญอีก
เป็น ประการที่สองครับ
นี่ประการที่สอง
ครับ
ในประการที่สาม รัฐธรรมนูญและกฎหมายเนี่ยบัญญัติให้คนสองพวกเนี่ย ไม่ได้ทำผิดกฎหมายและกระทำชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
พวกที่หนึ่งก็คือบรรดาคณะทหาร ที่ทำการยึดอำนาจในปีพุทธศักราช 2549 รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี
ครับ
2549 และรัฐธรรมนูญถาวรปี 2550 บัญญัติว่าการกระทำเหล่านั้น เป็นการกระทำที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
อย่างหนึ่งนะ อันที่สองก็คือกฎหมายว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินนี่แหละ บัญญัติชัดเจนว่าการกระทำของทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั้งก็ดี ที่สลายการชุมนุมเนี่ยซึ่งปฏิบัติตามกฎหมายฉุกเฉินนั่นแหละ
ครับ
ให้ได้รับความคุ้มครองไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาและทางวินัย
ครับ
แต่ไอ้กฎหมายปลองดองที่มาเสนอเนี่ย เนื่องจากมันวิ่งราวมาเนี่ยมันไม่ได้จัดการอะไรให้เรียบร้อยเนี่ย มันไปเขียนว่าไอ้พวกนี้ผิดกฎหมาย
ครับ
จึงให้นิรโทษกรรมหมดเลยล้างมลทินให้หมดเลย
ครับ ก็เขาไม่ผิดอยู่แล้ว
การไปบอกว่าคณะทหารซึ่งเขาการกระทำชอบด้วยกฎหมายเพราะกำจัดพานกำจัดวิกฤตให้แผ่นดินเนี่ยและคุณไปบอกว่าเขาผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
ขัดรัฐธรรมนูญไหมขัดรัฐธรรมนูญที่บอกเจ้าหน้าที่ที่เขา
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ฉุกเฉินตามกฎหมายฉุกเฉินเนี่ยเอาผิดเขาผิดกฎหมายก็ผิดกฎหมายอีก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในนี่คือประการที่สามที่มีความขัดต่อรัฐธรรมนูญ
คือไปเปลี่ยนแปลงผลซึ่งเขาชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว
ให้มันผิดกฎหมาย
ไปบอกว่าผิดกฎหมายแล้วก็ยกโทษให้
ความจริงไอ้นี่มันเป็นม่านควันมายาภาพ
ครับ มากความ ใช่ครับ
เพื่อจะหลอกคนอื่นว่าเนี่ยกฎหมายนี่ให้ประโยชน์แก่ทุกคนนะ
ครับ
พวกหนึ่งก็คือคณะปฏิวัติรัฐประหาร
ครับ
ซึ่งนอกจากบิ๊กบังแล้วไม่มีใครมาเสนอนิรโทษให้กับตัวเองหรอก
ครับ
เพราะว่าเขารู้ดีอยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญบัญญัติว่าเขาไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับ
เขาทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญแล้ว ตัวเองมาขอนิรโทษกรรมให้ตัวเองทำไม
ครับ
หนึ่งนะ
ครับ
สองเขาก็บอกที่การกระทำกฎหมายเกี่ยวกับการเงินการยื่นเนี่ย
นายกต้องรับรอง
ต้องรับรองนายกก็เพ่นไปแล้ว
โดย หนีไปแล้วครับ
นี่ก็เป็นโมฆะอีก
ครับ
อ้าว
ผลการปฏิบัติเป็นชอบ
สิ่ง ที่ชอบด้วยกฎหมายก็มาบอกว่าเขาผิดกฎหมาย
ครับ แล้วก็เป็นที่โทษทันที
ก็เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งสามเรื่องนี้กฎหมายนี้ก็เป็นโมฆะแล้ว
ครับ
อันนี้ยังไม่รวมอีกหลายประการนะครับ
ครับ
ประเด็นเล็กประเด็นน้อยเนี่ยเช่น บางฉบับที่พวกเดียวกันนั่นยื่นมานี่นะครับ
สสครับ
ไอ้พวกสสเนี่ย
ครับ
แล้วไปดูรายชื่อพวกที่ยื่นนะครับไอ้พวกนี้จำนวนหนึ่งเป็นผู้ต้องคดีเผาเมือง
ต้องคดีครับถูกกล่าวหา
โดนคดีปล้นทรัพย์ชาวบ้านเขาเนี่ย
ครับ
ที่ไปลักทรัพย์ห้างสรรพสินค้ามั่งอะไรมั่งนี่แหละ
ครับ
และมาเข้าชื่อ
ครับ
เสนอกฎหมายก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนขัดต่อรัฐธรรมนูญอีก
เป็นผู้มีส่วนได้เสีย
มีผู้มีส่วนได้เสียอีก
ครับ
บางคนบางร่างนี่นะครับก็เขียนว่ากฎหมายนี้ที่คดีโทษกรรมให้คนคนนี้นะยกเว้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ
หนักเข้าไปอีก
นี่ไปนั่นอีกนี่ถ้าเข้าสภาได้นะคงจะต้องมีไอ้พวกประเภทเดียวกันเนี่ย
ครับ ติดคุก
ไปแปลยติว่าและพันตำรวจโททักษิณชินวัตรรวมทั้งนายจตุพรและนาย
ต่อเลย ณัฐวุฒิสายเกลือ
ณัฐวุฒิด้วย
นายวัฒนาเมืองสุขอะไรต่อไปเลยครับ
นี่แหละครับ มันขัดต่อหลักกฎหมายขัดต่อบัญญัติวิธี
ครับ
ขัดต่อหลักนิติรัฐ ขัดต่อทุกสารพัดหลักที่จะมีมาในแผ่นดินนี้แหละครับ
ครับ
เพราะกฎหมายนั้นจะบัญญัติเพื่อประโยชน์ของคนคนเดียวมิได้
ครับ
จะยกเว้นความผิดหรือบัญญัติให้คนกระทำใดทำผิดคนหนึ่งไม่ได้
ครับ
กฎหมายนั้นทุกคนรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าทุกคนต้องเสมอภาคกันภายใต้กฎหมายเสมอภาคกันโดยกฎหมาย
ครับ
แล้วนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับนายสุเทพเทือกสุบรรณจะไปยกเว้นให้แกต้องรับผิดได้ยังไงล่ะ แล้วทำไมล่ะนายสุเทพแกมาท้าเหยงๆนะนี่คุณสุเทพนี่ผมก็นับถือนะเป็นคนใจถึงมาก
การได้ก็เสีย
เนี่ยในพรรคประชาธิปัตย์ถ้าผมจะคบหาจะเป็นพรรคพวกจริงๆสักคนหนึ่งก็คบนายสุเทพเลยแหละ นายสุเทพมาท้าเหยงๆๆๆนะบอกว่าไง บอกว่า ผมไม่รับ การนิรโทษกรรม ถ้าจะยื่นเอาไหมล่ะ ยกเว้น3คนนี่แหละคือพันตำรวจโททักษิณนายพิสิทธิ์และนายสุเทพ
ครับ3 คนครับ
นี่ก็เพี้ยนนะที่จริงอ่ะ ก็รู้อยู่ไปหลอกเขาทำไม ไปหลอกเด็กทำไม เด็กมันหลงเชื่อนายสุเทพเลยมายื่นร่างกฎหมาย
ซะจริงๆเลย
ซะจริงๆให้ยกเว้นนายพิสิทธิ์และนายสุเทพแต่ไม่ยกเว้นให้พันตำรวจโททักษิณ
ครับ ครับ
นี่อ้างว่าจะต้องเอาฆาตกรมาลงโทษ
ครับ
ก็กฎหมายก็บอกก็ได้รับความคุ้มครอง